ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SMILE game นะครับ อ่า ในคลิปนี้เราก็จะมาลง rank เป็นตีห้าคนนะครับ ก็จะมี rank con อยู่คนหนึ่งนะครับ ส่วนผมจะเป็น rank com นะครับ rank com โอเค เราก็มาดูนะครับว่า rank com หรือ rank con เนี่ยมันจะตึงแค่ไหนกัน ก็อยากลองดูนะครับ <laughs> โอเค เริ่มเกมมา carry ตัวใหม่เขาก็ขอมานะครับฝั่งเรา โอ้ carry ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ ตัวที่ late game นะ ผมว่าเป็นตัว late game ที่สู้ได้ทุกตัว อืม ก็น่าสนใจนะครับสำหรับเกมนี้ ฝั่งตรงข้ามเขาก็เปิดมาเป็นฮายาเตะแล้วก็ลิกเตอร์นะครับ อืม ก็โหดครับ ฝั่งเขาก็ไม่เลวครับ โอเค เราต่อมาก็เป็นซาต้านะครับ โอ้ ซาต้า อ่ะ เราก็ขอโตโร่ไปเลยนะครับ เกมนี้ ผมก็จะมารีวิวฮีโร่โตโร่ให้ดูนะครับ ว่ามันจะยืนรับ damage ได้ขนาดไหนนะครับ เกมนี้ผมก็ใส่เป็น rune tank แบบจ๋าๆมาเลยครับ <laughs> โอเค ฝั่งเขาก็จะเปิดมาเป็นวีล่าแล้วก็ไอรินะครับ โห เดือดนะครับ เดือดนะครับ ฝั่งตรงข้ามอะ โอเค แต่เรายังมีอ้อยนะครับ เป็นป่า ก็ถือว่าเรามี damage ที่สามารถปิดจบได้นะครับ อืม ต่อมาก็เป็นอันเลน อันเลนเป็นยืนเลนนะครับ อืม เจอกับไอริ ลิกเตอร์เขาน่าจะ roam นะครับ เขาก็เปิดป่ามาเป็นเพนนะครับ อืม ฝั่งเขาโหดนะครับ ฝั่งเขา ตัวแบบน่ากลัวจัดเลยนะครับ แต่ฝั่งเราก็ไม่น้อยหน้าหรอกนะครับ เพราะเรามีซาตา mage ที่แบบปิด damage รวมได้นะครับ อืม ก็น่าจะโอเคนะครับ เกมนี้ <laughs> ส่วน rune item พลังแฝง ผมก็จะขึ้นไว้ให้ตรงมุมด้านบนนะครับ โอเค คนก็ไปดูกันนะครับว่าจะถูกใจหรือเปล่า <laughs> ก็แล้วแต่เราจะเล่นนะครับ อืม นะครับ มี rank diamond ด้วยนะครับ สองคน โอ้ มี con คนหนึ่งนะครับ อันเลนเป็น con นะ อันเลน con เหรอ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการเล่นโตโร่ จะเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วก็พาซาต้าเดินนั่นดีกว่านะครับ เพราะว่า ต้องเลี้ยงซาต้าหน่อยนะ ต้นเกม แล้วก็เจอกับลิกเตอร์นะครับ ลิกเตอร์เขาเป็น โรมมิ่งนะครับ ในเกมนี้ โอเค skill หนึ่งแล้วก็เป็น กระโดดพุ่งนะครับ เป็นพุ่ง ตันได้ด้วยนะครับ skill หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ เราสามารถใช้ skill หนึ่งออกก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ skill หนึ่งเข้า ก็ได้นะ แล้วแต่จังหวะเกมนะครับว่า เราควรจะ ใช้ skill หนึ่งเข้าหรือ ใช้ skill หนึ่งออกนะครับ บางคนเขาก็ skill สาม ulti เข้า skill หนึ่งออก อ่า แต่เราเกมนี้เราก็ ใส่สุดเลยนะครับ skill หนึ่งสองสามแล้วก็จัดเต็มเลยครับ <laughs> โอเค จังหวะนี้ว่าไง โอเคครับ เราก็ได้ ลิกเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อหา มาห้าวกับ อ้อยนะ อืม โอเค จังหวะนี้ผมก็เดิน มอง map นะ ดูเหมือนว่า mage เขาจะบิน เอ้ย ไม่ใช่บินดิ mage เขาจะเดินมาล่างนะ เป็น sup แล้วก็ต้องเดินให้ทั่วทั่ว map นะครับ เดินดูฝั่งตรงข้ามให้ดีๆนะครับ ว่า เขาจะเดินเกมยังไง ถ้าเราเห็นแล้วก็ อ่า ถ้าเราเห็นใน map เราก็จะ รู้ลายเขาเดินนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทุกคนเขาก็น่าจะรู้ จังหวะนี้ดูเหมือนมี mage อยู่ในพุ่มนะ โอเค ป่าเราฟาร์มเสร็จมาพอดี ก็เรียบร้อยนะครับ ซาต้าบินไปต่อ โอเค ไปตามไปแล้ว เราเป็น sup เราก็ต้องตามนะครับ ยืนค้ำนะครับ ยืนค้ำ อุ้ย ได้เลือดน้อยครับ เลือดน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบแตก โอ้โห เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์ครับ <laughs> อืม แล้วก็รีเลือดก่อนนะครับ เพื่อนก็เอามาก่อนไปก่อนนะ เกมนี้เราก็น่าจะเล่นง่ายอยู่นะครับ สกอร์เรานำสี่ต่อหนึ่งนะ ต้นเกมสองนาที สองนาทีครึ่งนะ อืม แต่ฝั่งเขาน่าจะเอา Dark Slayer ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับ แต่สกอร์รวมเรา อาจจะดูดีกว่านะครับ ในต้นเกม โอเคกำลังไปนะครับ ล่าง พา mage เดินนะครับ วันนี้ก็ ulti ไปไม่โดนใคร <laughs> โอเค ฮายาเตะ ulti อุ้ย ไม่ใช่ ulti ดิ skill หนึ่งเกือบแตกนะครับ เพนมาละ เพนมาละ ไป skill หนึ่ง เห็นไหมครับ skill หนึ่งตันสองเลย ก็เรียบร้อยดีครับแบบนี้ อืม <laughs> ทีนี้เราก็ได้ kill แบบฟรีๆเลยนะ หมายถึงป่าแล้วนะครับ เกมนี้อ้อยเขาเล่นดีนะครับ เกมนี้ ทุกคนสังเกตดูอ้อยนะครับ เขาแบบเล่นดีจัดเลยนะครับ แรง diamond นะ อืม <laughs> เล่นเราคอนนะครับ เออ ไม่ใช่ดิ คอม คอม ของเรานี่คอนนะครับ โอเค จังหวะนี้ ulti ไปดีกว่านะ ทาต้าบินมาบวก โอเค ulti สาม skill หนึ่งออกนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะ สำหรับโตโร่นะครับ อืม ล่างแตกเรียบร้อยครับ โอเค ฮายาเตะว่ายังไง หิวจัดจัดเลยแต่ไม่ได้หรอกนะครับ ฮายาเตะ <laughs>
เออไอ
เราเป็นโตโร่ซะอย่าง
เขาอะ หายา
ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ
เออหายา
ยืนรับ damage ได้สบายสบาย ยืนรับแบบจ๋าๆได้เลยครับ อืม เชอรี่เราน่าจะไปบนนะ เผื่ออะไรจะดูดีกว่านี้ โอเค เราเดินมาช่วยกลางหน่อยนะ อันเลนเราก็ใช้ได้หรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็ดีอยู่นะครับ อันเลน เพนมาละ โอ้โห ช่วยไม่ได้หรอกนะครับ ซาต้า กะจะมาช่วยแต่เพนเขาเจิดมาเลยนะ
รีบมาบนเลยพี่
จรวดพุ่งมาเลยครับเพน โอเค แล้วก็เคลียร์คลิปไปนะครับ เคลลี่เราก็มาบนละ เลนก็ไปล่างละ โอเค สลับเลนกันนะ ยื้อสุดชีวิตแล้วครับเกมนี้ รับ damage จ๋าๆละ เคลลี่เรายิงฟรีไป แล้วก็รับ damage ให้นะ เคลลี่อย่าแตกก็พอนะ อุ๊ย ป่าเข้ามาละ ป่าเข้ามาละ วันนี้ว่าไง ไม่ได้นะครับ โอเค ถึงเราเรายังยืนได้อยู่นะครับ รับ damage จ๋าๆละขอ
เมาเมนมา
กลับไปรีเลียดก่อนดีกว่านะ จะได้รับ damage สบายๆนะครับ อ่ะ พูดเยอะเจ็บคอครับ เจ็บคอมากเลยครับอันนี้ ซาตาว่าไง โอ้โห ซาตาเขาก็เป็นงานนะครับ เล่นดีนะครับซาตาเกมนี้ เกมนี้ผมมองว่า ทีมเราเล่นดีกันทุกคนนะ โอเค อันติไป ช่วยซาตานะ แต่ดูเหมือนว่าจะช่วยไม่ได้นะครับ โอเคป่าเรามาแล้ว ก็ปล่อยให้ป่าเขาเก็บงานไปนะ ส่วนเราก็ ยืนค้ำยืนโซนนะครับ ไม่น่ามีอะไรนะครับจังหวะนี้ เปิดมาที่ สี่นาทีแรกนะ จะเข้าห้านาทีก็ ฝั่งเราก็ถือว่า ได้เปรียบ ได้เปรียบนะ สิบห้าต่อเจ็ด ถือว่าโอเคเลยครับ อืม ล่างว่ายังไงครับล่าง น่าจะได้นะครับ อ้อยเราแบบแรงจัดเลยนะครับ เกิดแล้ว ลิกเตอร์เดินมาอะไร โดดไปก่อนนะ อันติใช้ใช้ไปนะครับ ลิกเตอร์ว่ายังไง ลิกเตอร์จะมาเอาอันเลนเรา ไม่ได้หรอกนะ ลิกเตอร์ ได้อะ ลิกเตอร์เอาได้ปะ สวยละ หายามาละ สวยละ จังหวะนี้สวน สวน สวนคืนนะครับ ป่าเรามา ก็เรียบร้อยไปเลยครับ จังหวะนี้ แตกสองตัวไปเลย แลกกับอันเลนตัวเดียว ก็ถือว่า คุ้มนะครับ <laughs> แต่อ้อยเขาเล่นดีมากเลยครับเกมนี้ ไป โตโร่วัวกระทิง
กลางกลางกลางได้นะครับ กลางได้นะกลางกลาง
เราได้ เกาะเขียวแล้วนะ แล้วก็เดินชิวๆได้เลยครับ รับ damage เจ็บแล้วก็ถอยรีเลียดก่อนนะ แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรมาก ulti ไปครับ ulti ยัดหน้า โอ้โห ถือว่า เป็นตัวที่แกนตัวหนึ่งเลยนะครับ โตโร่ อืม จังหวะนี้ ป่าเขา
เพนเพนเพน
แยกดันนะครับ เพนเขาแยกดันนะครับ สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้ก็ต้องแยกดันแหละครับ อ่ะ เรามาดัก ดูว่าเขาจะ กลับหรือเปล่านะ
ปลาอยู่ไหนละปลาอยู่ไหนวะ
ไม่เจอนะ โอ้ เขาน่าจะกลับละ เขา ulti มานี่นะ ตรงกลางเลย โอเค จังหวะนี้ว่ายังไง ขอชนหน่อยนะ โอ้ป่าเราก็แตกแล้วนะครับ ป่าเราแตก ป่าเราแตกแบบนี้เราก็ต้องแตก ไม่มีตัว damage แล้วครับ เขา มีวีล่านะ ป่าเราโดนวีล่าจับนะครับเมื่อกี้ อันเลนว่ายังไงครับ อันเลน โอ้ ได้เพนเขาอยู่นะ ก็ถือว่า ให้เขาไปนะ เดี๋ยวเขาจะไม่เกิดนะครับ ทีมตรงข้าม <laughs> เราเล่นนะครับ เราก็พลาดเองนะ จังหวะเมื่อกี้ โอเค สกอร์นำ ยี่สิบสองต่อสิบสี่ แต่ว่าป้อมสูสีกันมากเลยครับ โอ้โห อะไรไม่รู้นะ เกมนี้ สงสัยจะ ไม่เน้นป้อมนะครับ ทีมเรา เน้นชิวอย่างเดียวเลย ดูป่าแล้วฆ่าอย่างเดียว ไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห อันเลนต้องแยกดันดิ เล่นเลดอะ แต่เขาก็ บ้าบวกหรือเปล่านะ ลิกเตอร์ว่ายังไงครับ ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ตัวนี้ล้อหลอกดีมากเลยนะ ไปโดดไป
เอามันจะดิ
อ่ะ carry ว่ายังไง
ระวังมันล้อหลอกนะ
ไป เราก็ไปให้ carry จัดการไปนะ เราก็มาทำ wave แยก creep ไปครับ โอเค ดูเหมือนตรงกลางจะนัวจัดๆเลยนะครับ อุ้ย ซาต้าก็เล่นดีนะครับ ซาต้ากับป่าเรานี่สุดยอดเลยครับเกมนี้ ต้องยก เอ็ม วี พี ให้แล้วครับ ไม่ซาต้าก็ป่า สองตัวนี้แหละครับ เล่นดีมากเลย ก็เล่นดีทุกคนนะครับ carry เราก็เล่นดีนะ อืม โอเค ป่าเขามาแล้ว แล้วก็ skill หนึ่งไปนะครับ จบเลยหรือเปล่านะครับ จบเลยหรือเปล่า ไป โดด skill หนึ่งไปครับ เอ้ย ulti ไป skill หนึ่งออก skill สอง mage เขา skill สองมากับเรา skill สองก็ ถือว่าโมฆะกันไปนะครับ ตัวโลกก็เป็นตัวที่ กันวิล่าได้อยู่นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเขาปล่อย skill สองมาแล้วก็ skill สองกลับเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ ดูดีอยู่นะครับ แนะนำนะครับโตโร่สำหรับมือใหม่ ก็ลองเล่นก็ได้ครับ ป่าอย่างวันนี้น่าจะได้นะครับ โอเค ก็มาตี Dark Slayer ต่อนะ <laughs> เกมนี้น่าจะโอเคอยู่นะ ดูจากสกอร์ละ สามสิบต่อสิบห้า โอ้โห ถือว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ อืม ว่ายังไงโตโร่ เกมนี้ก็ไม่น่ามีอะไรพลาดนะครับ แล้วน่าจะจบปิดจ็อบได้นะ แต่ถ้าพลาดก็มีเยอะนะครับ โอเค ดูเหมือนไอริจะฟันเราไม่เข้าเลยนะ จังหวะนี้เห็นอันเลนเข้าแล้วก็ช่วยนะ ใจดี ก็เลยไปคุยกับลากมะม่วงเลยครับ จังหวะนี้
แตก
<laughs> โอเค
โหดเกินอ่ะเข้าสุดจัด
ถึงเราจะแตกแต่เราก็ โอ้โห ช่วยมา ยี่สิบ คิวเลยนะ ก็เป็นโตโร่ก็ถือว่า โอเค แครี่ว่าไงครับ
อะไรพี่
ได้นะครับแครี่เรา late game แล้วเริ่มมา
เรียกเรามาแล้วว่ะ
แรงนะครับ แรงละแครี่ อืม ไอริว่ายังไงครับ ไอริเจอกับแครี่ อ่ะ ไปให้ป่าเขาจัดการนะ โอเค สุดท้ายแล้วก็ออกเป็นเกาะสะท้อนมานะ ไอเทมก็เซตตามนี้เลยนะครับ ผมก็ออกตามเซตเขาให้เลยนะ
สิบเอ็ดห้า
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
โอ้โห
มันอยู่ที่ฝีมือแล้วก็รูปแบบเล่นนะครับ ก็อยู่ที่ตังด้วยนะครับ ว่าตังเราจะนำหรือเปล่านะ อันติไปนะครับ ฮายาโดดมา โดดมาโดนอันติแล้วนะฮายา โอเค จังหวะนี้ก็น่าจะจบได้นะครับ อืม เรียบร้อยนะครับเกมนี้ โอเคครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ เอาละครับฝันดีครับทุกคน
ยอด ห้าเปอร์เซ็นต์สุดยอดเลยห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs>